Talk a Bro
พูดคุยหลังดู Ultraman Trigger ตอนที่ 7
โอ้โห Inter Universe กลับมาแล้วสำหรับ Ultraman Trigger ตอนที่ 7 ของเราวันนี้ โอ้โห แล้ววันนี้นี่เรียกได้ว่ามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย
เป็นใครครับผมพี่เกต
โอ้โห คืออุลตร้าแมนแซดนั่นเอง
มีแขกรับเชิญเป็นรุ่นพี่นะฮะวันนี้
โอ้โห โอ้โห มาเยือนจากต่างจักรวาลนั่นเองสำหรับอุลตร้าแมนแซดของเรา โดยอุลตร้าแมนแซดเนี่ยคือตามเอเลี่ยนบาลอซ่ามาแล้ว เพราะว่ามันขโมยคิงโจมา จนสุดท้ายเนี่ยเอเลี่ยนบาลอซ่าเนี่ยหยิบชิ้นส่วนของบูตันมาเนี่ยแล้วก็รวมกันเลยเนี่ยปั๊บแล้วส่งให้แซดกับ คิงโจและบาลอซ่าเนี่ยมาอยู่ในจักรวาลของทริกเกอร์นั่นเอง
ใช่ว่าโดนส่งข้ามมิติมา
โอ้โห แล้วพอข้ามมายังมิติของทริกเกอร์เนี่ยทำให้ฮารุกิเนี่ยมาคุยกับเคนโกะแล้ว มาแบบปรับความเข้าใจกันว่าเป็นอุลตร้าแมนเนี่ยโอ้โหมันยังไงมันเป็นอะไรกันบ้าง จนสุดท้ายเนี่ยทั้งฮารุกิทั้งไดโกะเนี่ยก็ร่วมมือกันเลยเพื่อจัดการกับเอเลี่ยนบาลอซ่า
เรียกว่า2 รุม 1นะฮะตอนนี้
โหแล้วทำให้ฮารุกิเนี่ยได้อุลตร้าเมดันที่บาลอซ่าขโมยไปเนี่ยกลับคืนมาด้วย
โดยได้อิกนิดเอาคืนมาให้นะฮะ
โอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็น ฉากการแปลงร่างครั้งแรกของ อุลตร้าแมนแซด Original ด้วย
เรียกว่าเท่มากๆนะฮะฉากแปลงร่างแล้วก็ ตอนแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นฮาพอสมควรสำหรับอุลตร้าแมนแซด Original
เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ของแซดอยู่แล้ว สุดท้ายเนี่ยก็จบที่ว่าฮารุกิกับไดโกะเนี่ยเดินไปกินราเมงกันแล้วเพราะว่าหลังจากแปลงร่างอุลตร้าแมนเนี่ยคือหิวมากไม่ไหว
แรงหมด
เรียกว่าใช้พลังงานเยอะ แล้วกลายเป็นว่าฮารุกิของเราเนี่ยจะอยู่กับอุลตร้าแมนทริกเกอร์เนี่ยอีกหนึ่งตอน
เรียกได้ว่าพารุ่นพี่มาอยู่ด้วยกันถึง2ตอนแล้วนะฮะอุลตร้าแมนทริกเกอร์ของเรา
แล้วก็จบกันเลยสำหรับทริกเกอร์ตอนที่ 7
เรียกได้ว่าตอนนี้เสพอุลตร้าแมนแซด แบบสนุกสนาน
ปรากฏตัวกลับมาพร้อมกับเพลงเปิดสุดเร้าใจของเขานั่นเองสำหรับอุลตร้าแมนแซด
จงขับขานนามแห่งเรา
อุลตร้าแมนแซด โอ้โห โอ้โหแล้วตอนต่อไปนี่เหมือนจะมาแล้วดาด้า เป็น Power ดาด้านั่นเองก็คือเป็น ดาด้าที่โผล่ในอุลตร้าแมน Power แล้วเหมือนคิงโจที่จะอาละวาดด้วยเกิดอะไรขึ้น
ต้องตามไปดูกันอุลตร้าแมนทริกเกอร์ตอนที่8
สำหรับใครที่อยากดูอุลตร้าแมนทริกเกอร์ตอนที่ 7 เนี่ยโอ้โหอยากไปดูแล้วอุลตร้าแมนแซดเนี่ยมันทำอะไรบ้างเนี่ย ไปดูลิงก์ข้างล่างได้เลยเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ
อย่าลืมตามไปดูกันนะครับผม
โอ้โห แต่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
แล้วกดแชร์
กด Subscribe
โอ้ยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
TokuBro
กดกระดิ่งด้วย
น้อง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 
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ